Valuation ของพวก sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายการบินนะครับ กลุ่ม
ครับ
ท่องเที่ยวและสันทนาการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดสหรัฐเองหรือยุโรปเองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามองว่าผ่านจุด bottom ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่รับชมผ่านแพลตฟอร์มนี้นะครับของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ พุ่มมาลาอีกเช่นเคยนะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นรายการที่เรามีความตั้งใจนะครับนำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องของการเงินและการลงทุนนะครับรวมไปถึงไอเดียการลงทุนในทุกๆสินทรัพย์จากทั่วโลกนะครับนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอนะครับเพื่อเป็นไอเดียต่อยอดสร้างผลกำไรจากการลงทุนนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับครับและสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการลงทุนนะครับในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับแม้ว่าในปี 2563 ที่ผ่านมานะครับต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เนี่ยจะได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรงนะครับทำให้หลายบริษัทเองต้องเผชิญกับสภาวะขาดทุนอย่างหนักนะครับแต่จากนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลหลายประเทศเลยนะครับที่กำลังเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชากรของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าวันนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ยกำลังจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังนะครับและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนที่ล้อไปกับธีม Turn Around ด้วยนะครับจังหวะนี้จะเป็นโอกาสที่ดีหรือไม่นะครับในการหวนกลับเข้าไปซื้อกองทุนที่ได้รับอานิสงส์จากธีม Reopening หรือการเปิดประเทศในช่วงหลังจากนี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากผู้จัดการกองทุนแถวหน้านะครับที่จะมาวิเคราะห์ภาพใหญ่พร้อมกับการจับจังหวะการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับขอต้อนรับคุณยุทธพล วิทยะพาณิชะกรนะครับ Executive Director กลุ่มจัดสรรสินทรัพย์และกองทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์หรือบลจ.ไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณยุทธพลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโซสวัสดีครับ
ครับโอ้โหธีม Reopening นี่กำลังมาแรงเลยนะครับคุณยุทธพล อยากให้ครับ
ใช่ครับใช่
ก่อนอื่นอยากให้คุณยุทธพลช่วยประเมินหน่อยฮะว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยวันนี้โดนผลกระทบไปมากน้อยขนาดไหนจากภาวะวิกฤตของโควิด -19 ที่แพร่ระบาดอย่างรุนแรงในปีที่ผ่านมาด้วยฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวเอาอดีตมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคือถ้าจะให้เห็นภาพรวมของทั้งโลกนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นประมาณ 10% นะครับของ GDP โลกนะครับในปี 2019 ก็คือเอาก่อนโควิดแล้วกันนะครับพอปี
ครับ
2020 เนี่ยเราก็โดนโควิดที่เรียกว่าระลอกแรกที่แบบ ที่ว่ามาแบบใหม่ๆนะครับทำให้เรียกว่า กลุ่มธุรกรรมเรียกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ลดลงมานะครับ เหลือเพียงแค่ 5% นะครับของ GDP โลกก็คือว่า
ครับ
จากทั้งหมดเนี่ยวงเงินนะครับก่อนหน้าในปี 2019 เนี่ยมีประมาณ 9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าในปี 2020 เนี่ย drop ลงมานะครับเหลือเพียงแค่ประมาณเกือบ5ล้านล้านเหรียญสหรัฐแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็ทำให้
อืม ครับ
GDP ติดลบไปประมาณ 3.7% นะครับซึ่งถ้ามาดูในภาคแรงงานนะครับก็ได้ผลเรียกว่ารับผลกระทบอย่างหนักด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและสันทนาการทั่วโลกเนี่ยจะใช้เรียกว่าแรงงานกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 334 ล้านคนนะครับแต่ปัจจุบันนะครับในปี
อืม
2020 เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ drop ลงมาเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ
หลายๆกิจการคือต้องเลิกจ้างถูกไหมฮะก็ทำให้เรียกว่าแรงงานในกลุ่มนี้ปรับตัวลงมานะ60 กว่าล้านล้านคนนะครับเหลือเพียงแค่270 ล้านล้านคนแค่นั้นเองทั่วโลกหรือว่าปรับลดลงมาเนี่ยประมาณ 18.5% นะครับหรือจะอีกเรียกว่าอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับอย่างพวก airline เองเนี่ยเราเห็นตัวเลขไม่ต้องดูเลยนะครับว่าแบบเป็นบวกหรือเปล่านะครับติดลบแน่นอนนะครับก็ไล่เรียงไปนะครับตั้งแต่ในพวก
ครับ
อย่างทวีปอเมริกาเหนือนะครับก็ติดลบประมาณ 30% นะครับซึ่งในปีก่อนหน้าเนี่ยโตประมาณเกือบ 10% นะครับอย่างยุโรปเองก็ติดลบ 30% นะครับมีตะวันออกกลางเนี่ยติดลบน้อยน้อยหน่อยนะครับประมาณ 20% แต่ว่าอย่างพวกเอเชียบ้านเราเนี่ยกับพวกลาตินอเมริกาเองเนี่ยก็ติดลบอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
30% ด้วยเช่นกันนะครับก็ เรียกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับเพราะมันเป็นเรียกว่าโรคระบาดที่เรียกว่านานๆทีมาแล้วก็แรงนะทำให้
ครับ
ที่ประชาชนทั่วโลกเนี่ยก็ต้องกักตัวนะครับเรียกว่าหลายๆเมืองหัวเมืองใหญ่เนี่ยล็อกดาวน์คนทำกิจกรรมทางสังคมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเองเนี่ยก็แย่ตามๆกันไปนะครับอย่างธุรกิจโรงแรมเองนะครับก็
ครับ
drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ 30-40% ด้วยเช่นกันนะครับอย่างยุโรปเองเนี่ยต้องบอกว่า เมื่อต้นปีเนี่ย เรียกว่า occupancy rate นะครับก็อยู่เพียงระดับแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับจากเดิมเนี่ยที่แบบ อยู่แถวๆประมาณมากกว่า 50% นะครับก็ drop ลงมาเยอะนะครับหรือเอเชียบ้านเราเองนะครับก็ drop ลงไปเนี่ยประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือเพียงแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรียกว่าสายการบินนะครับโรงแรมหรือการท่องเที่ยวสันทนาการอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อืมครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูในเรื่องของแรงกระแทกในตัว
ครับผม
asset นะครับว่า valuation ของหุ้นประเภทนี้ที่โดนกันไปหนักขนาดไหนครับคุณยุทธพล
ก็ต้องเรียนว่าตอนที่โดนโควิดเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วนะครับก็ทำให้มูลค่าของพวกที่เรียกว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ย
ครับ
drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 50-60% เลยนะครับแต่ว่าในช่วงเรียกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวดีบ้างถูกไหมฮะเริ่ม
ครับ ครับ
ผลิตวัคซีนนะครับวัคซีนป้องกันได้ก็เริ่มทีนี้มีการกระจายฉีดวัคซีนนะครับทำให้เรียกว่าหุ้นเนี่ยก็ค่อยๆขยับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับคือถ้าจะดูเนี่ยแน่นอน sector กลุ่มนี้ก็จะเป็น sector ที่ค่อนข้างเรียกว่าฟื้นตัวค่อนข้างช้านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมองว่า
ครับ
ถ้าการเรียกว่ากระจายการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นไปได้ตามแผนของรัฐบาลประเทศต่างๆที่ทำไว้เนี่ยก็ทำให้เรียกว่าแนวโน้มนะครับของมูลค่าหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีแนวโน้มที่เรียกว่าฟื้นตัว
ครับ
ได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบถามว่าก่อนโควิดนะครับปัจจุบัน valuation เนี่ยเริ่มใกล้ขึ้นมาใกล้ๆก่อนโควิดแล้วครับก็อาจจะมีอย่างพวกกลุ่มเรียกว่าสายการบินนะครับอาจจะยังแบบ น้อยหน่อย ซึ่งเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่น่าลงทุนด้วยเช่นกัน เพราะว่า valuation เนี่ยก็ค่อนข้างถูกในสายตาของ นักลงทุนสถาบันอย่างพวกเรา
อย่างคุณยุทธพลมองว่า sector นี้นี่ถือว่าผ่านพ้นจุดต่ำสุดผ่านจุดเลวร้ายไปแล้วหรือยังครับคุณยุทธพล
เรามองว่าผ่านจุด bottom ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นแค่ว่าการกระจายวัคซีนของ ประเทศต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ตามแผนหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูติดตามตัวเลขในโซนของพวกกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับ
ครับ
อย่างโซนอเมริกาเองยุโรปเองเนี่ยตัวเลขที่เขาฉีด วัคซีนให้กับประชาชนของเขาเนี่ยก็อย่างน้อย1โดสเนี่ยตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ 50% บวกลบแล้วนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าถ้าประเทศเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่เรียกว่ามีตัวเลขที่สามารถเป็น herd immunity ได้นะครับ นั่นก็คือจำนวน 65% ของจำนวนประชากรทั้งหมดเนี่ยได้รับการ ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับ ก็ทำให้ที่เรียกว่าผมว่าปัญหาเรื่องการกลัว ติดโควิดพวกนี้ก็จะเรียกว่าคลี่คลายไปค่อนข้างเยอะ ผมมีตัวอย่างสไลด์เข้ามาให้ดูนะครับ ก็คือว่าต้องเรียนว่า valuation ของพวก sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายการบินนะครับ กลุ่ม
ครับ
ท่องเที่ยวและสันทนาการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดสหรัฐเองหรือยุโรปเองเนี่ย
ครับ
นะครับก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็จริงๆต้องบอกว่ามีบาง
ครับ
sector นะครับที่อย่างพวก travel tech นะครับ พวก booking.com อะไรพวกนี้ที่เราเคยได้ยินกัน พวกนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโตขึ้นไปสูงกว่าระดับก่อน pre covid แล้วนะครับ อาจจะมีพวกในอุตสาหกรรมสายการบินนะครับ อาจจะค่อยๆขยับขึ้นบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าหลังจากที่เรียกว่า ประชาชนโลกเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ มีการเปิดเมืองเปิดประเทศหลาย ๆ ประเทศมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ sector พวกนี้กลับมาที่เรียกว่ามีความน่าสนใจลงทุนเนี่ย ต่อไปครับ
อืมครับคุณยุทธพลอย่างนี้ถามในเชิงของความเสี่ยงนิดนึงครับว่าอย่างการฉีดวัคซีนเองเนี่ยบางคนกังวลว่าโอ้เดี๋ยวจะมีเข็ม3เข็ม4ตามมาหรือว่าการกลายพันธุ์ของตัวเชื้อไวรัสตรงนี้ฮะคุณยุทธพลมองว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์ที่ร้ายแรงเหมือนในอดีตในช่วงปีที่ผ่านมาไหมฮะหรือว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆครับคุณยุทธพล
ผมคิดว่ามันก็เป็นความเสี่ยง ที่เราก็มองด้วยเช่นกันนะครับว่าเอ๊ะการที่ไวรัสมันกลายพันธุ์และวัคซีนที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันแต่ผมคิดว่าเรียกว่าเทคโนโลยีการแพทย์ณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
บนโลกนี้คือก็มีแพทย์เก่งๆที่เรียกว่าผลิตคิดค้นวัคซีนเนี่ยได้ทันท่วงทีนะครับอย่างที่เราเห็นกันครับว่าแบบก็จะมีบริษัทยาหลายๆหลายๆที่เนี่ยที่พยายามที่จะคิดค้นให้เร็วมากที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับซึ่งเราก็มองว่าเป็นความเสี่ยงแต่อาจจะยังไม่ได้เป็นความเสี่ยงที่เราคิดว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องกังวลมากครับ
ครับ อืมครับผมครับผมนี้การเปิดประเทศนะฮะในกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ยคุณยุทธพลคิดว่าโซนไหนที่จะมีอัตราการ growth ที่แบบน่าสนใจแล้วก็การ growth ครั้งนี้เนี่ยมันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนไหมฮะที่มัน growth จากฐานที่ต่ำในปีที่ผ่านมาครับ
ครับก็คงไม่พ้นในกลุ่มประเทศโซนอเมริกาและยุโรปนะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ยก็คือจำนวนประชากรนะครับที่ได้รับการฉีด
ครับ
วัคซีนเนี่ยอย่างน้อย1โดสเนี่ยนะครับอย่าง
อืม
อเมริกาเองเนี่ยตอนนี้ 50% ละ
ครับ
นะครับครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดนะครับอย่างอังกฤษเองเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 60% ละ
ครับ
นะครับส่วนเยอรมันเองเนี่ยก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่า EU ทั้งโซน เรียกว่าในกลุ่มของยูโรโซนเนี่ยก็ประมาณ 38% นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้เป็น
ครับ
trigger ที่มองว่านี่แหละก็คือธีมการเปิดเมืองนะครับการออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับกิจกรรมทาง สังคมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจริงเรามีพวก ตัวเลขนะครับว่า mobility trend นะครับอย่างของอเมริกาเองเนี่ยต้องบอกว่า ตัวเลขณปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของยุโรปและอเมริกาเนี่ยก็ปรับตัวดีสูงขึ้นกว่าช่วง ก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด
ครับ
นะครับอย่างการกลับไปนั่งกินข้าวในร้านอาหารเองนะครับอย่างในอเมริกาเองเนี่ยก็เช่นกันนะครับก็ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยกลับไปที่เรียกว่ากลับไปเท่าๆกันกับช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับอาจจะมีตัวเลขที่เรียกว่าพวกการ
อืม
ไปพักในโรงแรมนะครับอาจจะยังต่ำกว่าระดับก่อน pre covid นิดหน่อยนะครับแต่ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับอย่างการเข้าไปพักโรงแรมเนี่ยเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นตัวเลข occupancy rate อยู่แถวๆสักประมาณ 65% นะครับตอนนี้ค่อยๆไต่ขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ 60 ละจริงๆก็ต่ำกว่าช่วงก่อน pre covid เนี่ยเพียงแค่เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ
อืมครับผมโอเค
ครับ ก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผมครับ
ครับครับงี้ถ้ามาเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในไทยบ้างล่ะครับคุณยุทธพลมีมุมมองที่เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการฟื้นตัวตรงไหนจะเร็วกว่ากันประเทศไทยเองคิดว่าจะฟื้นตัวได้เร็วเหมือนกับในระดับโลกมากน้อยขนาดไหนไหมฮะเพราะว่าดูเหมือนหลายบริษัทขนาดใหญ่เองก็เผชิญกับสภาวะขาดทุนอยู่ในตอนนี้ครับ
ครับก็ถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยกับ เรียกว่าโซนยุโรปอเมริกาที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเองเราก็น่าจะตามอยู่ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดูตัวเลขก็แน่นอน
ครับ
ยังไม่ต้องดูเรื่องการกระจายการฉีดวัคซีนนะครับจำนวนเคสของผู้ติดโควิดเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่ายังสูงอยู่นะครับก็หลายพันเคสต่อวันนะครับ ส่วนการกระจายวัคซีนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้อาจจะมีดูตัวเลขที่เรียกว่าเราก็ฉีดได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็ยังเป็นตัวเลขแบบ 2-3% ของจำนวนประชากรทั้งหมดเองนะครับยังไม่ใช่ตัวเลข2 digit เลยนะครับก็ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวเองเนี่ยเราก็น่าจะโตได้ค่อนข้างช้าเพราะว่า อย่างที่เรียนคือจริงๆประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาการเรียกว่าอุตสาหกรรมภาคท่องเที่ยวด้วยเช่นกันนะครับอย่างก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยเรามีที่เรียกว่า นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งเฉลี่ยนะครับประมาณ30ล้านคนบวกลบนะครับปีนี้นะครับก็ในหลายๆสำนักนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยก็ประเมินออกมานะครับว่า จะเหลือนักลงทุนมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเมื่อตอนต้นปีเนี่ยจะมองว่าสักมี 3-4 ล้านคนตอนนี้ก็มีการปรับประมาณการลดลงไปอีกนะครับเหลือเพียงแค่ 1-2 ล้านคนแค่นั้นเองก็อย่างที่เรียนก็คือการกระจายวัคซีนเองนะครับแล้วก็การควบคุมของผู้ติดเชื้อโควิดเองเนี่ยผมคิดว่าเราก็ ยังเรียกว่ายังตามหลังแผนนะครับที่เรา
อืม
ตั้งเป้าไว้อยู่นะครับก็เลยคิดว่าการฟื้นตัวเองเนี่ยก็น่าจะ ไม่สู้ทางโซนของพวกอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับผมเราก็มีจริงๆต้องบอกว่าเราเพิ่งเสนอขายกองทุนนี้นะครับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะครับก็
อืม ครับ
คือเราเรียกว่าชื่อกอง SCB Travel นะครับก็กองนี้ก็จริงๆจากที่เสนอมาข้างต้นเนี่ยนะครับเรามองว่าธีมการเปิดเมืองนะครับการท่องเที่ยวและสันทนาการเนี่ยก็น่าจะกลับมาเรียกว่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับในการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพวกเหล่านี้นะครับก็ได้เสนอขาย
อืม ครับ ครับ
ไปแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้รับความนิยมจากนักลงทุนมา ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับก็ส่วนนโยบายการลงทุนเนี่ยก็เป็นการกระจายการลงทุนนะครับในหน่วยลงทุน
อืม
ETF นะครับก็มีการกระจายนะครับว่าจริงๆจริงๆเรามีธีมนะครับซึ่งเราจะกระจายการลงทุนไปยัง
อืม ครับ
ETF เนี่ยจะเรียกว่า4ตัวนะครับก็มี Harvest Travel นะครับ and Leisure Index ETF นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นสกุลเงินแคนาดานะครับแล้วก็มี iShare Stocks นะครับยุโรป600 Travel and Leisure นะครับอันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี ETF MG Travel Tech นะครับตัวหนึ่งแล้วก็มี US Global Jet ETF อีกตัวหนึ่งนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ว่าจริงๆอยากจะเสนอในรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าใน ETF แต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีที่เรียกว่าการกระจุกตัวนะครับของ sub sector แต่ละ sector เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับเราก็จะมีพวก booking platform นะครับมี entertainment นะครับมี airline นะครับมี cruise line ก็คือเรือสำราญนะครับมี hotel resort แล้วก็
โอ้
สันทนาการอื่นๆเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ย ต้องการทำ portfolio model ออกมาก็คือว่าเราเน้นนะครับที่จะลงทุนในกลุ่ม travel เนี่ยประมาณ 75% นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มสันทนาการเนี่ยอีกประมาณ 25% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะมีการที่เรียกว่าทำ portfolio model ออกมาเพื่อให้ sub sector นะครับไม่ว่าจะเป็น booking platform นะครับ airline hotel นะครับ
ครับ
entertainment หรือสันทนาการเนี่ย ให้มีสัดส่วนนะครับกระจายตัวอยู่แค่ sub sector ละประมาณ 25% นะครับก็มี4 sector หลักๆนะครับที่อยู่ในกองนะครับก็จะเป็นที่เรียกว่าโอเคเราเชื่อว่าธีมการเปิดเมืองเนี่ยน่าจะมานะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่เรียกว่าเน้นนะครับในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมากเกินไปเราก็เลยมีการกระจายอีกทีหนึ่งนะครับใน sub theme นะครับว่า โอเคจะมีการกระจายธีมออกไปอีกในรายละเอียดครับผม
อืม
ก็อันนี้ก็ว่าเราหวังว่าน่าจะสร้างผลตอบแทนที่เรียกว่า น่าพอใจให้กับนักลงทุนด้วยเช่นกันก่อนอื่นนะครับต้องเรียกว่านักลงทุนเนี่ยก็ต้องประเมินตัวเองก่อนนะครับว่าเอ๊ะ
ครับ
การรับความเสี่ยงของนักลงทุนแต่ละคนเนี่ยรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสมมตินะครับยกตัวอย่างอย่างนักลงทุนที่มี ระยะเวลาการลงทุนที่ยาวได้นะครับอย่างพวกประมาณสัก 3-5 ปีขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นนะครับอยู่แถวๆสักประมาณ 30-50% ของพอร์ตเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเรียกว่าสัดส่วนที่ยัง พอรับได้สำหรับระยะเวลาการลงทุนที่ยาวๆนะครับแต่ถ้านักลงทุนท่านไหนนะครับ รับความผันผวนได้ค่อนข้างยากเนี่ยผมก็แน่นอนก็จะลดสัดส่วนการลงทุนเนี่ยเรียกว่าลดหลั่นตาม ระดับความรับความเสี่ยงได้นะครับลดหลั่นตามระยะเวลาลงทุนนะครับคือถ้าเป็นเงินที่เป็นเงินร้อนไม่ใช่เงินเย็นเนี่ยแน่นอนครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยอาจจะทำให้เงินต้นเนี่ยหายได้ในระยะสั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับผม
ครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของวิวที่คุณยุทธพลมีการนำเสนอนะครับซึ่งก็กองทุนตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการลงทุนของคุณผู้ชมนะครับที่ชอบธีม
ครับ
reopening นะฮะหรือว่ารับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะฮะซึ่งก็น่าจะล้อไปกับเหมือนหุ้น turnaround สักตัวหนึ่งที่คุณผู้ชมลงทุนไปนั่นแหละฮะก็ชื่อว่า SCB Travel ใช่ไหมฮะคุณยุทธพล ก็สามารถไป
ใช่ครับ
ติดต่อได้ทางไหนดีครับถ้าคุณผู้ชมสนใจครับคุณยุทธพล
ครับผมก็เรามี เว็บไซต์นะครับก็คือ scbam.com นะครับหรือว่าโทรนะครับ02
ครับ
777 7777นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยครับทางเจ้าหน้าที่ call center ได้ครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับข้อมูลน่าจะครบถ้วน
หรือจริงๆลอง visit Facebook Page ของ SCB AM เองก็ได้นะครับแล้วก็จะมีแอดมินช่วยตอบคำถามให้ครับผม
ได้ครับได้ครับโอเคยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระดับโลกด้วยนะครับคุณยุทธพลขอบคุณมากครับ
ดีมากครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับที่รับชมผ่านช่องทางของ InfoQuest นะครับถ้าสนใจก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำคลิปดีๆนะครับเรื่องของเกร็ดความรู้การเงินและการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้ามีความรู้ดีๆเดี๋ยวคุณยุทธพลเองก็จะมานำเสนอให้กับทางคุณผู้ชมในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับคุณยุทธพลครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ